การไหลออกของ Bitcoin จำนวนมากจากตลาดแลกเปลี่ยนครับสถานการณ์กลายเป็นซบเซาอีกครั้ง อาจเป็นโอกาสสำหรับการฟื้นตัวอีกหรือไม่ ฟิวเจอร์ของ Bitcoin พุ่งสูงขึ้น ตลาด เอ็น เอฟ ที เริ่มร้อนแรง Ethereum Project ถือเป็นตัวช่วยสำคัญ ทีมเศรษฐกิจของทรัมป์ได้รับตัวช่วยใหม่ นักเศรษฐศาสตร์จะมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายคริปโตได้อย่างไร แกรี่ เกนสเลอร์วางแผนก่อนลาออก การเดินทางปฏิรูปของทรัมป์เต็มไปด้วยอุปสรรค MicroStrategy ก่อตั้ง Crypto Dream Team โดยสมาชิกใหม่ทุกคนมาพร้อมกับความสามารถที่โดดเด่น นักธนาคารบิตคอยน์และผู้เชี่ยวชาญคริปโตมารวมตัวกันกับ MicroStrategy เพื่อขยายความสำเร็จอีกครั้ง ถ้าคุณพลาดเคล็ดลับความมั่งคั่งในเดือนพฤศจิกายน มาเรียนรู้วิธีในการเอาชนะความมั่งคั่งได้ในเดือนธันวาคมกับ บี ที วี ในวงการเหรียญคริปโตกำลังหนุนหลังเพื่อตักตวงอัญมณีชิ้นใหม่ๆ และวันนี้ครับ Bitcoin ที วี จะมาเปิดเผยเคล็ดลับความมั่งคั่งสำหรับสมาชิกทุกท่าน วัดโลกใหม่ด้วยคริปโต เปิดเผยเคล็ดลับความมั่งคั่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาค่อยๆ พัฒนาความมั่งคั่งของคุณไปพร้อมกับเรา วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม มาพบกับช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี กับผมเจฟผู้ดำเนินรายการในช่วงก่อนอื่น เรามาดูข่าวสาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวงการคริปโต โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ เอ็ม เอฟ ที Your Talent Our Investment Unlimited Gains วันนี้ Bitcoin ครับได้ร่วงลงต่ำกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์อีกครั้ง แต่ยังคงยืนอยู่เหนือระดับ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้แบบหวุดหวิดเลย ตลาดคริปโตครับยังคงอยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกของนักลงทุนทั่วไปลดลงครับจนถึงจุดต่ำสุดของปี ขณะที่อารมณ์ของนักเทรดครับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ปริมาณ Bitcoin ในกระดานแลกเปลี่ยนลดลงอย่างมาก ปัจจุบันครับ Coinbase Pro ได้ถือ Bitcoin อยู่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น เหรียญ แต่เมื่อวานนี้ครับมีการไหลออกถึง สองร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งเก้า เหรียญ รวมถึงการไหลออกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา และมากถึง เจ็ดหมื่น เหรียญในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ทางด้านของ Binance มี Bitcoin อยู่ในกระดานอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสอง เหรียญ โดยมีการไหลออกมากกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา เช่นเดียวกับ Bitfinex ที่แพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนอื่นๆ ที่เผชิญกับการไหลออกครั้งใหญ่ของ Bitcoin แนวโน้มนี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกเชิงลบของตลาดในปัจจุบัน แต่ในอีกมุมหนึ่งครับก็อาจจะสร้างโอกาสสำหรับนักลงทุนที่มองหากำไรจากการลงทุนสวนทาง เนื่องจากตลาดมักเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับความคาดหวังของนักลงทุนรายย่อย ความผันผวนรุนแรงของ Bitcoin ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดการบังคับขายหรือ liquidation คิดเป็นมูลค่ากว่า สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ โดยในจำนวนนี้เป็นคำสั่งซื้อขายขาขึ้นหรือ long position ที่ถูกบังคับขายถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ และเมื่อวานนี้ครับปริมาณการถือครอง Bitcoin Future รวมทั่วโลกแล้วลดลงต่ำกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์ ซึ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ลดลงถึง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นับตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปริมาณสัญญาฟิวเจอร์บิตคอยน์ที่ยังไม่ได้ปิดเพิ่มขึ้นจาก สามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ไปถึงจุดสูงสุดในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ หกหมื่นแป พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งสะท้อนถึงการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมการซื้อขายและการเก็งกำไร อย่างไรก็ตามครับ เมื่อปริมาณการถือครองสัญญาลดลงจากจุดสูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์ ความลึกของตลาดก็จะลดลง และความเสี่ยงจากการผันผวนก็จะเพิ่มมากขึ้น แม้จะมีโอกาสที่ตลาดจะเกิดการดีดตัวกลับจากการบังคับขายคำสั่งขาขึ้น แต่จนกว่าความเชื่อมั่นของตลาดจะกลับมาฟื้นตัว ศักยภาพในการปรับตัวขึ้นอาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตลาด เอ็น เอฟ ที กลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยมียอดขายรวมถึง สามร้อยสี่ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้า เอ็น เอฟ ที บนเครือข่าย Ethereum ทำผลงานได้ดีที่สุด ด้วยยอดขายที่เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สองร้อยหนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด ในขณะที่ เอ็น เอฟ ที บนเครือข่าย Bitcoin มียอดขายเพียงแค่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ ส่วน Solana ทำได้ ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ และบล็อกเชนอื่นๆ รวมกันมียอดขายอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ครับ นอกจากนี้ เอ็น เอฟ ที ยอดขายสูงสุด สิบ อันดับแรกในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีถึง เจ็ด อันดับครับที่อยู่บนเครือข่ายของ Ethereum โดย Pudgy Penguin คว้าแชมป์ด้วยยอดขายกว่า ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ และคอลเลกชันย่อยอย่าง Lil Puggy ได้ตามมาครับในอันดับถัดไปในเดือนธันวาคมครับ เพียงเดือนเดียวยอดขาย เอ็น เอฟ ที ทะลุกว่า หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดครับ นับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมปีนี้ สะท้อนให้เห็นครับถึงความเข้มแข็งของตลาด เอ็น เอฟ ที ในเดือนธันวาคม โดยเฉพาะโปรเจกต์ยอดนิยมบนเครือข่าย Ethereum ที่ช่วยยกระดับยอดขายโดยรวมนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวของความเชื่อมั่นในตลาดนะฮะ แต่ยังสะท้อนถึงความมั่นใจครับ และความคาดหวังต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมในอนาคตอีกด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่เกี่ยวกับวงการคริปโต บล็อกเชน และการขุดเหรียญใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยครับหลังจากที่ทรัมป์ครับได้แสดงจุดยืนครับในการสนับสนุนบิตคอยน์เขาก็เริ่มดำเนินการตามความมั่นสัญญาก่อนการเลือกตั้งเพื่อกระตุ้นการพัฒนาในอุตสาหกรรมคริปโต เขาได้เสนอชื่อพอล แอตกินให้เข้ารับตำแหน่งประธาน เอส อี ซี แทนแกรี่ เจนสเลอร์ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยให้เหตุผลว่าแอตกินมีประสบการณ์มากมายครับจากการดำรงตำแหน่งคณะกรรมการ เอส อี ซี ระหว่างปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันแปด และในฐานะประธานร่วมของสมาคมโทเค็นในสภาอุตสาหกรรมดิจิทัล เมื่อวันที่ หก ธันวาคม ทรัมป์ยังได้เสนอชื่อเดวิดแซก อดีต ซี โอ โอ ของ PayPal เป็นที่ปรึกษานโยบายด้านปัญญาประดิษฐ์และสินทรัพย์ดิจิทัลอีกด้วย โดยล่าสุดครับเขาได้ยังเสนอชื่อสตีเฟน มิลาน เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีหรือไม่
President-elect Donald Trump has nominated Stephen Miran to chair the White House Council of Economic Advisors. Miran, a former Treasury Department advisor during Trump's first term, is known for his expertise in economic policy and his criticism of the Biden administration's fiscal strategies.
Currently a senior strategist at Hudson Bay Capital.
ประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกอย่างโดนัลด์ ทรัมป์ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าเขาได้เสนอชื่ออาจารย์สตีเฟน มิลเลอร์ นักเศรษฐศาสตร์และอดีตที่ปรึกษาให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ ซึ่งจะทำหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านนโยบาย และกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจแก่ฝ่ายบริหาร สตีเฟน มิลเลอร์ เคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโสด้านนโยบายเศรษฐกิจในกระทรวงการคลังในระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงเคยเป็นผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอของ Savannah Capital และนักเศรษฐศาสตร์ของ Fidelity Investment ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเชิงลึกในด้านสกุลเงินดิจิทัล โดยได้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของกฎระเบียบอย่างใกล้ชิด และเข้าใจถึงผลกระทบของนโยบายต่อการพัฒนาในอุตสาหกรรมนี้
โดนัลด์ ทรัมป์ยังคงเดินหน้าคัดเลือกเจ้าหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีที่สนับสนุนคริปโตเคอเรนซีและนวัตกรรมใหม่ๆ โดยชุมชนคริปโตครับต่างแสดงความยินดีกับการเสนอชื่อสตีเฟน มิลาน และมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมคริปโต แต่อย่างไรก็ตามครับการเสนอชื่อมิลานในครั้งนี้มีความหมายมากกว่าที่เห็น นอกจากที่เขาจะมีความเชี่ยวชาญครับในด้านคริปโตเคอเรนซีแล้ว สตีเฟน มิลานยังมีความเข้าใจแนวคิดทางด้านนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์ในอดีตอย่างลึกซึ้ง ซึ่งช่วยสานต่อมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญครับ เช่นการลดหย่อนภาษีและการผ่อนคลายในเรื่องของกฎระเบียบ การเสนอชื่อครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความคาดหวังอันแรงกล้าของทรัมป์ต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ แต่ยังสะท้อนความตั้งใจครับที่จะใช้ความเชี่ยวชาญของสตีเฟน มิลานในการปรับปรุงนโยบายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนในปัจจุบัน แกรี่ เกนสเลอร์ ประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ
阿特金斯能不能接任S E C 主席，
หรือเอสอี ซี
这对币圈来讲都是一件好事儿。
ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้กดดันวงการคริปโตมาอย่างยาวนาน
所以面对刚刚的离职，大家已经开始提前布局了。
ได้ลงจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่
这一波上涨多多少少有刚刚要离职的这个推动的。
ยี่สิบมกราคมปีหน้า เมื่อรัฐบาลของทรัมป์เข้า
但是呢
รับตำแหน่ง
，S E C 的网络执法办公室有个前负责人叫做约翰· 里德斯塔克，
ซึ่งทรัมป์ครับมีแผนจะเสนอชื่อพอล แอสกิน อดีตกรรมการ เอสอีซี
他不认为说。
ที่มีจุดยืนในการสนับสนุนคริปโตมาดำรงตำแหน่งแทน ซึ่งอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดครับของยุคการกำกับดูแลอย่างเข้มงวด ที่กินเวลามายาวนานกว่าหลายสิบปีในวงการคริปโต การเปลี่ยนตัวประธาน เอส อี ซี มักถูกมองว่าเป็นสัญญาณสำคัญของตลาด ข่าวการลงจากตำแหน่งของแกรี่ เกรนสเลอร์เริ่มมีการปรับตัวล่วงหน้า อย่างไรก็ตามครับ จอห์น รีสตาร์ก อดีตหัวหน้าสำนักงานบังคับใช้กฎหมายไซเบอร์ของ เอส อี ซี ได้ออกมาเตือนถึงความคาดหวังที่มากเกินไป และอาจจะทำให้มุมมองเชิงบวกนี้ต้องชะงักลง
จอห์น รีสตาร์กได้โพสต์เตือนบนโซเชียลมีเดียว่าหลังจากที่ทรัมป์ได้เข้ารับตำแหน่งอาจจะเกิดความขัดแย้งภายใน เอส อี ซี หรือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ เขาได้เปิดเผยว่าแกรี่ เกนสเลอร์ได้เลื่อนตำแหน่งให้เจ้าหน้าที่ระดับสูง ห้า คนอย่างลับๆ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับคริปโต ก่อนที่จะลาออกจากตำแหน่ง โดยหวังที่จะมีอิทธิพลต่อทิศทางการบังคับใช้กฎหมายของ เอส อี ซี ต่อไป การเลื่อนตำแหน่งดังกล่าวไม่ได้มีการประกาศหรือออกข่าวแต่อย่างใด แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่ชัดเจน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่เหล่านี้ยังอยู่ในตำแหน่งข้าราชการ ซึ่งรัฐบาลไม่สามารถปลดออกได้ง่ายๆ
Well, certainly Gary Gensler, in my judgment, has been, he has been at war with crypto. That is for, for certain. But it's also, a, I think, a tone from the overall uh, Biden administration. The O C C certainly has been anti-crypto. You're seeing other elements that, of the banking industry really take a kind of an anti-crypto point of view, which hasn't, uh, I don't think, served us well.
การเลื่อนตำแหน่งเช่นนี้โดยปกติแล้วจะกินเวลาหลายสิบปีกว่าจะสำเร็จ แต่กลับเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือน ซึ่งมีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างชัดเจนครับ หลังจากที่พอล อาสกินรับตำแหน่งประธาน เอส อี ซี จะต้องเผชิญหน้ากับทีมเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่แกรี่ เกนสเลอร์ได้เลือกสรรมา และมีประสบการณ์ในด้านการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล การจัดการระเบียบครั้งนี้ของเกนสเลอร์มีจุดประสงค์เพื่อรักษาอิทธิพลของเขาต่อ เอส อี ซี ทำให้ประธานคนใหม่ครับยากที่จะปรับนโยบายสำคัญภายในระยะเวลาอันสั้นได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะเป็นอุปสรรคต่อความพยายามของรัฐบาลทรัมป์ในการปฏิรูปสภาพแวดล้อมการกำกับดูแลสกุลเงินดิจิทัล และนอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเหล่านี้ยังมีความมั่นคงจากสถานะของข้าราชการทำให้ยากมากครับที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งยิ่งทำให้การต่อสู้ทางอำนาจนั้นยิ่งซับซ้อนยิ่งขึ้น คาดว่าประธาน เอส อี ซี คนใหม่จะต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ดุเดือดกับทีมเก่า ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ครับจะกำหนดทิศทางของการกำกับดูแลสกุลเงินดิจิทัลในอนาคต สถานการณ์เริ่มจะตึงเครียด การต่อสู้ทางอำนาจครั้งนี้จะกลายเป็นจุดสนใจหลักของสาธารณชนแน่นอน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่เริ่มลงทุนใน Bitcoin MicroStrategy ก็โดดเด่นในเรื่องของการเพิ่มการถือครอง Bitcoin อย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่จะสร้างธนาคาร Bitcoin ชั้นนำของโลก บริษัทนี้ครับเป็นที่น่าจับตามองมากในวงการคริปโต และดึงดูดความสนใจจากผู้คนอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดครับ ไบรอัน บรูค อดีต ซี อี โอ ของ Binance ยู เอส ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกคณะกรรมการของบริษัท ซึ่งทำให้เกิดความสนใจอย่างกว้างขวางเลยครับ ซึ่งบรูคครับไม่เพียงแต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบล็อกเชน แต่ยังเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่มีโอกาสขึ้นดำรงตำแหน่งประธาน เอส อี ซี โดยความสามารถและอิทธิพลของเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเลย การร่วมมือครั้งนี้ย่อมเสริมสร้างความมั่นใจครับให้กับ MicroStrategy อย่างมากยิ่งขึ้น และทำให้ทุกคนตั้งตารอแผนงานและศักยภาพในการพัฒนาของบริษัทนี้ในอนาคต
He abruptly announced his uh, his departure on Twitter. It was confirmed that it was indeed him and not some uh, some Twitter hacker uh, spreading disinformation. Brian Brooks has quit. He cited strategic differences with the organization.
คณะกรรมการของ MicroStrategy ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ สาม คน ซึ่งทำให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากขึ้น และมีมุมมองและประสบการณ์ที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากไบรอัน บรูคแล้ว ยังมีสมาชิกจากคณะกรรมการของ Galaxy Digital คือ Sandis และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของ Fanatics Holding คือ Greg Winiarski ตามเอกสารที่ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือ เอส อี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม การปรับโครงสร้างนี้ทำให้จำนวนสมาชิกในคณะกรรมการเพิ่มขึ้นเป็น เก้า คน MicroStrategy ได้เน้นย้ำถึงประสบการณ์การเป็นผู้นำของ Brian Brooks ใน Binance ยู เอส และ Coinbase รวมถึงความสามารถที่โดดเด่นของเขาในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมสกุลเงินของสหรัฐ
ไบรอัน บรูคมีความเชี่ยวชาญด้านการกำกับดูแลระดับสูง ซึ่งเพิ่มความมั่นคงให้กับ MicroStrategy ในการดำเนินงานในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน การมาถึงของเขาครับได้เสริมสร้างเกราะป้องกันให้กับบริษัทได้เป็นอย่างดี ซึ่งสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับหุ้นของ MicroStrategy เพิ่งถูกรวมเข้าในดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ซึ่งถือเป็นการยกระดับบริษัทให้กลายเป็นผู้นำในหมู่กองทุน Hedge Fund ที่ลงทุนใน Bitcoin หลังจากการดำเนินการนี้ไม่นานครับก็มีการแต่งตั้งสมาชิกใหม่ในคณะกรรมการ ซึ่งสัญญาณนี้ชัดเจนมากว่า MicroStrategy พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ และการเข้าร่วมของ Brooks ก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงในระดับพรีเมียมให้กับรถไฟ Bitcoin สายด่วนขบวนนี้ ท่ามกลางกระแสการเติบโตอย่างรวดเร็วของตลาดคริปโตเคอเรนซี มีเหรียญใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสายครับทำให้นักลงทุนต้องเผชิญกับทั้งโอกาสและความท้าทาย การเลือกเหรียญครับมีผลตอบแทนที่มั่งคั่งจึงจะกลายเป็นประเด็นให้นักลงทุนสนใจมากที่สุด ดังนั้นครับเราจึงแนะนำเหรียญพิเศษให้สำหรับสมาชิกในทุกวัน
在油管的猛力精英会员当中呢，我们周一到周五都会给大家推荐一个小币种，我们称之为财富密码。
เพื่อช่วยให้ทุกคน ก้าวผ่านความคลุมเครือของตลาด
那我们来看一下
และจับโอกาสการเพิ่มมูลค่าในแต่ละช่วงเวลาได้
九月份我们推荐的二十个小币种，它的正向收益呢是八个，
โดยในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับเราได้แนะนำเหรียญเล็กๆจำนวน
准确率大于九十。
ยี่สิบรายการให้สำหรับสมาชิกซึ่งสิบแปดรายการครับสามารถทำกำไรได้
不是我们给它抹马赛克，而是说我们拿市场的实际数据来判断我们的这个财富密码到底准不准。
ผลตอบแทนถูกต้องสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในวันที่ สิบหก กันยายน เราได้แนะนำเทอร์โบที่มีผลตอบแทนสูงสุดถึง สองร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน Big Time และ ซี เค บี ทำกำไรได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ และในวันนี้ครับเราจะมาดูผลการดำเนินงานของเดือนที่แล้วกันต่อ
ในเดือนพฤศจิกายน บี ที วี ได้แนะนำเหรียญเล็กจำนวน ยี่สิบเอ็ด เหรียญให้กับสมาชิก ซึ่ง สิบหก เหรียญสามารถสร้างผลตอบแทนเป็นบวก คิดเป็นอัตราความแม่นยำถึง เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมี สาม เหรียญที่มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในเดือนนี้ ได้แก่ เอ จี แอล ดี ที่แนะนำเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ได้ทำผลตอบแทนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ Hippo ที่เปิดตัวเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ได้เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ อี เอ็น เอ ที่แนะนำเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน มีผลตอบแทนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ เหรียญอื่นๆที่แนะนำในเดือนนี้ยังสร้างผลตอบแทนในช่วง สิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ อีกด้วย
เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาตลาดคริปโตได้พุ่งทะยานขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และออลคอยก็ไม่พลาดครับที่จะตามไปด้วย เหรียญเล็กอย่าง บี ที วี แนะนำให้สมาชิกสามารถสร้างกำไรและมั่นคงได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามครับในเดือนธันวาคม ตลาดเริ่มพลิกกลับครับและมีโอกาสมากขึ้นสำหรับนักลงทุน ดังนั้นครับอย่าพลาดการขึ้นรถไฟขบวนนี้ หลีกเลี่ยงความผิดพลาดทั่วไป เช่นการกระโดดเข้าลงทุนเมื่อราคานั้นพุ่งสูงขึ้น และมองข้ามโอกาสเมื่อราคานั้นลดลงนี่คือเคล็ดลับการลงทุน สาม ข้อครับที่ทุกคนควรรู้ ระวังการเคลื่อนไหวระยะสั้น ตั้งคำสั่งซื้อการซื้อขายอย่างแม่นยำและควรมีความยืดหยุ่นเมื่อตลาดมีการปรับตัวนั่นเอง ความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่ที่กลยุทธ์ที่มั่นคงครับ และนี่คือโบนัสพิเศษตามที่ได้กล่าวไว้ในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ Binance Notes กำลังลดราคาอยู่นะฮะ สามารถใช้รหัสเชิญพิเศษอย่าง บี ที วี แปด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  เพื่อซื้อได้ และถ้าหากทุกคนรู้สึกไม่พอใจนะครับกับผลตอบแทนในภายหลัง หรือรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะมีศักยภาพก็ไม่ต้องกังวลครับ ทางเรายินดีที่จะรับซื้อคืนในราคาเดิม เพื่อให้ทุกคนได้มั่นใจอย่างเต็มที่
ผู้ออกแบบ Dogecoin ได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X ยืนยันว่าอีลอน มัสก์จะรับตำแหน่งบิดาแห่ง Dogecoin การประกาศดังกล่าวจุดประกายการถกเถียงอย่างดุเดือดในชุมชนคริปโตเคอเรนซี ข้อมูลจาก Dune Analytics ระบุว่าจำนวน อี ที เอช ทั้งหมดที่ถูก stake บน Ethereum Beacon Chain มีมูลค่ารวมมากกว่า สามสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อี ที เอช โดยคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ของอุปทานทั้งหมด ไมเคิล เซเลอร์ ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy แนะนำให้เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon และมหาเศรษฐีรายนี้ ซื้อบิตคอยน์มูลค่า หกร้อย ล้านดอลลาร์ จากการติดตามของ Log On Chain พบว่าเอลซัลวาดอร์ได้ซื้อบิตคอยน์เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเก้า เหรียญในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ปริมาณการถือครองรวมเป็น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บี ที ซี และคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์ เพื่อตอบสนองต่อกระแสข่าวลือในชุมชนเกี่ยวกับการแจก AirDrop ในช่วงคริสต์มาสจาก Pump dot fun อารอน ผู้ร่วมก่อตั้งได้ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นจริง เพื่อปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว
เอาเลยฮะ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับได้มุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารรายงานเชิงลึกครับ หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า ก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นสมาชิกของช่องของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ มาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิง ให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ